อ่ะพี่เดินไปข้างบนเนี่ยสวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้ผมแวะมาเยี่ยมโรงพยาบาลสิรินธรนะครับโรงพยาบาลสิรินธรก็เป็นโรงพยาบาลของ กรุงเทพมหานครนะ อยู่ที่เขตประเวศก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ ที่มีขนาดประมาณสี่ร้อยเตียงใช่ไหม สี่ร้อยเตียงก็วันนี้บางทีก็แวะแวะมาเอาขนมมาเยี่ยม เจ้าที่หน่อยพยาบาลอะไรเงี้ยเอาซาลาเปาขนมจีบมาเยี่ยมแล้วก็จะมาถามสถานการณ์โควิดหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างจริงแล้วก็มีเดินเข้ามาก็มีพวกเราที่ตรวจ เอ ที เค บวกนะ แล้วก็รอรับยาอยู่จริงแล้วก็ถือว่าโรงพยาบาลสิรินธรก็เป็นโรงพยาบาลหลักของฝั่งตะวันออกนะก็รับจากหลายที่มาแล้วก็เดี๋ยววันนี้เจอหลายท่านแล้วท่านรองผอ.ก็อยู่อันนี้เรามาไม่ได้บอกล่วงหน้านะแต่ท่านก็อยู่กันเต็มคอยดูแล <laughs> คือไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม
มาทุกวัน
เออมาทุกวัน
คนไข้ เอ ที เค เยอะค่ะท่าน
โอเคนะเดี๋ยวไปเล่าฟังหน่อยสถานการณ์เป็นยังไงแต่เมื่อกี้ก็เดินทักทายผู้ป่วยที่โควิดนะก็คุยกันธรรมดา คุยกันก็ให้กำลังใจกันนะครับไม่ได้มีอะไรผมว่ามัน สถานการณ์มันถึงแม้มันจะมีคนติดเยอะแต่ว่า ก็อาการก็ไม่รุนแรงเมื่อกี้ก็เจอคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาติดสองคน นะก็พยายาม กังวลเรื่องผู้ป่วย หกศูนย์แปดนะอายุเยอะแล้วก็นั่นเยอะอ่ะเดี๋ยวเราลองคุยกับท่านผอ.ดู ว่าแต่โรงพยาบาลนี้ก็ดีเก้าสิบไร่เหรอเนี่ย เก้าสิบไร่นะนี่เราก็เอามาแยกคุยกันหน่อยห่างจากกลุ่มผู้ป่วยได้จะได้ไม่ต้องไปเห็นหน้าเห็นตาผู้ป่วยนะจะได้แบบมี เอ่อมี ความ privacy ของผู้ป่วยแต่ว่า ก็เดี๋ยวให้ผมว่าให้คุณหมออธิบายพวกเราจะเตรียมตัวกันถูกนะ แล้วก็ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะผมเป็นวิศวะก็มาฟังคุณหมอพูดดีกว่า อ่าน้องเขาช่วยจัดโต๊ะให้นั่งคุยกันริมสวน โรงพยาบาลก็ที่ของคุณหญิง หลังกันตารัตน์ช่วยบริจาคที่ดินให้ ก็ความเจริญก็ตามมาเนาะอ่าเชิญเลยครับเอา นั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.เพิ่งกลับไปใช่ไหมเนี่ย
พอเพิ่งกลับไป
เออเสียดายนะคือเราก็ไม่โทรมาก่อนก็เกรงใจท่านไงอ้าวพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะณัฐิราพรแดงเอียดค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าเชิญนะครับอ่าทีละคนเลยไหม
สวัสดีค่ะกัลยาแสงรัศมีหัวหน้าฝ่ายพัสดุโรงพยาบาลสิรินธรค่ะ
ครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบรรจงนิธิปรีชานนท์ค่ะหัวหน้าพยาบาลค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะธิดารัตน์พุ่มอินทร์ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลค่ะ
ครับอ่า
สวัสดีค่ะสวรักษ์โอแสงใสฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็มาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้านะ คือทุกคนเนี่ยวันอาทิตย์ก็ประจำอยู่ในพื้นที่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ถือว่าช่วยดูแลประชาชนก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ ผมมาผมไม่นึกว่าจะเจอใครเนี่ยนึกว่าจะเอาซาลาเปาฝากแล้วก็กลับปรากฏว่ามีท่านรองผอ.ท่านหัวหน้าพยาบาลเลยก็เดี๋ยวเอาไปลองอธิบายสถานการณ์นะครับใครว่าเป็นไงบ้างผู้ป่วยปัจจุบันเยอะแค่ไหนแล้วก็สถานการณ์เป็นไงพี่พยาบาลได้ไหมพี่
หัวหน้าพยาบาล
อ่าท่านรองสั่งการหน่อย
ขออนุญาตให้หัวหน้าพยาบาลรายงาน
นี่ท่านรองมาจากท่านรองมาจากราชพัฒน์แหมเก่งมาช่วยตรงนี้อ่าท่านพี่มานั่งนี่เลยมั้ยจะได้ใกล้ผม
ราชพิพัฒน์ค่ะ เชิญค่ะพี่น้อยเชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
อ่าก็เล่าสถานการณ์พวกเราจะได้เตรียมตัวถูกฮะ
ค่ะกลุ่มคนไข้ที่ปัจจุบันเนี้ยก็จะอยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ
ต่อวัน
ต่อวันนะคะ ที่จะมาตรวจแล้วก็รับยา ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องรับเข้าไว้ในนอนในโรงพยาบาล
อ่า ร้อยสิบนี่คือเป็นเอ
นะคะ
ที เค
เป็น เอ ที เค บวกค่ะ
บวกก็จะมีทั้งเด็กวัยรุ่นมีอะไรเงี้ย
มีทุกวัยเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุกลุ่มหกศูนย์แปด
อ่า อ่าครับ
ก็จะเยอะมากค่ะ
เพราะกลุ่มที่เราจะรับคือพอพอมาปุ๊บหมอก็จะดูอาการ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดอาการไม่หนักไม่มีก็ให้ยา
ค่ะ
ได้ยาทุกคนไหมครับหรือว่าดูให้ยาตามอาการ
จะดูตามอาการค่ะ แพทย์จะเป็นคนพิจารณาค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ซึ่งซึ่งโดยการที่เขาเข้ามาเนี่ย เราจะมีทีมที่ประเมินซักประวัติประเมินอาการ แล้วก็รายงานแพทย์
อ่าครับ
ก่อนที่จะมีการสั่งยาให้
โอเคงั้นตอนนี้ก็ยามีพอไหมหมอ
ยามีพอค่ะ แล้วก็จุดที่เราให้จัดให้นี่จะเป็น one stop service คนไข้มาซักประวัติแล้วก็นั่งรอเลย จนกระทั่งได้รับยาและใบรับรองแพทย์ค่ะ
โอเค อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะคนเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ตัวตัวเลขเออยาที่ทางกระทรวงส่งสาธารณสุขส่งมาให้พอ
รอนิดนึงค่ะ เพียงพอค่ะ
เห็นบอกเพิ่งส่งมาเมื่อกี้ด้วย
ค่ะ
คือยาก็มีสองมีสองสำรับมีฟาวิ
ใช่ค่ะ มีสองสำรับกับโมโนพิลาเวีย
กับโมนู ซึ่งก็แล้วแต่หมอให้แต่ว่าสาธารณสุขเขาก็ให้มาดีให้มาพอนะเพราะเรื่องยาไม่มีปัญหาตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเคก็พอแล้วก็จำนวนผู้ป่วยตอนนี้เพิ่มขึ้นหรือว่าหรือว่าคงที่หรือว่าไงฮะจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามา
จำนวนผู้ป่วยของ โอ พี ดี นี่ค่อนข้างคงที่ค่ะ
โอ พี ดี คือ outpatient ผู้ป่วยนอก
Outpatient ใช่ค่ะ
ก็คือว่าคนที่ไม่ได้ต้องต้องต้องนอน
ไม่ต้องนอนค่ะ เป็นสีเขียวแล้วก็มาก็คือใช้ระบบเจอแจกจบ
อ่า โอเค
นะคะ
ก็ประมาณวันละสองร้อยกว่าคน
ค่ะ
ก็ค่อนข้างคงที่อันนี้เราก็รวบรวมจากแถวๆนี้ฝั่งตะวันออก
ใช่ค่ะ
ครับก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีตัวเลขที่น่าเป็นห่วงมากแต่มันก็แพร่เร็ว
ค่ะ แพร่เร็วค่ะ
มันก็แพร่เร็วนะครับแต่ดูแล้วก็อาการนั้น
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะเป็นวันละสิบคน
ค่ะ
ต้องมีเตียงแต่เตียงมันก็มันก็มีพอไหมตอนนี้
มีเตียง เตียงยังมีพอค่ะ ก็จะมีคนไข้เทิร์นทั้ง เอ่อ มาอยู่จนรักษาหาย แล้วก็กลับ แล้วก็จะมีเตียงสำหรับรับคนไข้ใหม่เข้าไป
อ่า ปัจจุบันเรามีสี่ร้อยเตียง
ค่ะ เรามี สี่ร้อยเตียงค่ะ
เป็นเตียงโควิดกี่เตียงฮะ
เป็นเตียงโควิดไว้ หกสิบ เตียงค่ะตอนนี้
อ่าก็ยังพออยู่มันจะสามารถเบ่งได้อีกถ้าจำเป็น
ยังพออยู่ค่ะ ยังเบ่งได้ค่ะ
ยังเบ่งได้เพราะใครแล้วโหตอนหนักนั้นกี่เตียงฮะ
เอ่อ ตอนนั้น
พันเตียง
รวมทั้งหมดแล้วเป็นพันเลยค่ะ
<laughs> นี่หัวเราะได้แล้วตอนนี้หัวเราะออกตอนนี้หัวเราะกันตอนนู้นน่ะโอ้โหเครียดเลย
ตอน ตอนนั้นมีทั้งศูนย์พักคอย
ตอนนี้หัวเราะได้
สามศูนย์พักคอย
ครับ
นะคะ แล้วก็หนึ่ง hospital
อ่า
นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องจัดอัตรากำลังออกไปช่วยดูแลตรงนั้น
สามวัด
โอเค
ทั้งหมด
แล้วก็อีกบึงหนองบอนแล้วก็อิลิแกน
ค่ะ
ใช่เก่งเลยนี่สตรีเหล็กทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โห
ด้วยค่ะ แยก
<laughs>
มันบทเรียนที่ผ่านมาก็ช่วยหนนี้เยอะ
ค่ะ
งั้นตอนนี้คือว่าเตียงเองก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเป็นปัญหามากคิดว่า
ไม่ได้ค่ะ ยังรับไหวค่ะ
พอพอได้และจำนวนหกสิบเตียงเนี่ยตอนนี้ใส่ท่อกี่คน
ค่ะ ใส่ท่อสาม
ใส่ท่อคืออาการหนักใช่ไหมเป็นแดงเนี่ยใส่ท่อ
ค่ะ ระดับแดงค่ะ
อ่า
สามคนค่ะแล้วก็มีใส่เครื่องไฮโฟลว์คือให้ออกซิเจนแรงดันสูงอีกหกคน
สามคน ก็คือไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรอุปกรณ์เรามีพอ
มีพอค่ะ
แล้วจำนวนที่ที่ใส่ใส่ท่อกับไฮโฟลเนี่ยก็เป็นคนป่วยที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นหกศูนย์แปด
ใช่ค่ะส่วนใหญ่หกศูนย์แปดแล้วก็ติดเตียง
อ่าหกศูนย์แปดเดี๋ยวคุณพี่พยาบาลช่วยอธิบายทีว่าคืออะไรประชาชนจะได้เข้าใจ
เอ่อเป็นกลุ่มคนไข้ที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้มีความเสี่ยงสูง
เช่นเบาหวานความดัน
เช่นเบาหวานความดันโรคอ้วนโรคหัวใจโรคมะเร็ง
อ่า
กลุ่มนี้นะคะแล้วก็
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถ้าเราเป็นพวกปลูกเปลี่ยนถ่ายอวัยวะด้วยมีไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นคนถ้าเราเป็นกลุ่มนี้ต้องระวังเลย
ต้องระวังมากแม้กระทั่งลูกหลานที่เข้ามาเยี่ยมก็จะต้องระวังอะค่ะ
นะครับแล้วกลุ่ม โอเคแล้วกลุ่มอายุหกสิบเกินด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็กลุ่มสตรีมีครรภ์มีมีผลไหมฮะ
สตรีมีครรภ์เอ่อไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่มีอะไรนะโอเคงั้นตรงนี้ก็ยังพอได้ว่าคนหนุ่มสาวที่ต้องใส่ท่อไม่ค่อยมี
ค่ะ ไม่ค่อยมีค่ะน้อยมากค่ะ
ไม่ค่อยมี มันอาการก็คือไม่ได้รุนแรงมาก
ค่ะ
โอเคนะงั้นถือว่าสถานการณ์คือแพร่เร็วแต่อาการก็ไม่ได้รุนแรงมากเหมือนคราวที่แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ถามว่าปัญหาของโรงพยาบาลตอนนี้คืออะไร
เรื่องของอัตรากำลังค่ะ
เอาตามกำลังก็คือมีพนักพนักมีพยาบาลติดเชื้อ
คือเดิมเดิมก็มีน้อยอยู่แล้วโดยสัดส่วนของคนไข้กับ
บ้าง อ่า อันนี้ขอขออัตราเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะแล้วพอพอป่วยปุ๊บก็มีผลกระทบเยอะค่ะ
อันนี้สำคัญนะอ๋อ โอเคใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็คือบางทีคนป่วยมาไม่มีอาการพยาบาลเข้าไปดูแลก็เลยไปติดโควิดมาด้วย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าพยาบาลก็ติดแต่ไม่ได้มีไม่ได้มีอาการหนักอะไร
ไม่หนักค่ะไม่ได้มีอาการหนักก็พักแล้วก็แยกตัว
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าพยาบาลก็คือตามระเบียบวิธีพอติดบวกก็ต้องแยกตัวออก
แยกตัวออก
ก็ทำให้กำลังคนเราน้อยลง
ค่ะ
ตอนนี้พยาบาลติดเยอะไหมฮะบอกได้ไหมหรือว่า
เอ่อประมาณสามสิบคนค่ะแต่ว่า
สามสิบสามสิบคนจาก จากกี่คน
จากทั้งหมดสี่ร้อยสิบสี่คน
ก็ถือเยอะนะ
ค่ะ
ก็เกือบสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับก็ทำให้กำลังเหนื่อยไปนะ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ก็ยังคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรกระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลเราดี
ค่ะ
ให้ยาเราดีอุปกรณ์ไอ้พวกท่ออะไรก็มีเตียงก็คิดว่าเบ่งได้
มีพอใช้ค่ะ ค่ะ
นี่อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหน่อยไหมครับ
ก็อยากจะฝากในเรื่องของการระวังตัวนะคะทั้งในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือ
อ่า ครับ โอเค ครับ
ป้องกันที่จะไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อนะคะ
โอเค งั้นหน้ากากควรจะใส่อยู่ตลอดนะ
ยังควรจะใส่ตลอด
ยกเว้นไปอยู่ ที่โล่งแจ้งไม่มีคนอยู่รอบๆอย่างเงี้ยก็พอได้
ค่ะ
งั้นกิจกรรมในที่โล่งแจ้งก็พอได้แต่ว่าถ้าเกิดมีคนหนาแน่นก็ใส่หน้ากากไป
ค่ะ ค่ะเว้นระยะห่างกันหน่อยอะค่ะ
โดยเฉพาะ ครับโดยเฉพาะกลุ่มไอ้หกศูนย์แปดเนี่ยควรจะใส่หน้ากากตลอด
ค่ะ ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆนะครับผมว่าก็นี่ถามว่า เราควรจะชัตดาวน์กลับไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
นะเพราะว่าโรคไม่ได้รุนแรงมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับดีครับแล้วก็ผมว่าก็ต้องเราก็พร้อมนะทางกทมอันนี้ต้องบอกตรงนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้านะเนี่ย มาแบบไปแวะซื้อซาลาเปาตรงปั๊มน้ำมันนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มาเลย ตะกี้เพลินไปเจอเจ้าที่คนหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันก็เลยขอว่ามีใครอยู่ไหมเขาบอกว่ามีรองผออยู่แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอนะเนี่ย ก็
ก็ลงมาดูข้างหน้าเลยค่ะกลัว
กำลังดูแลงาน
เออแล้วผมเปิดประตูมาโชคพอดีเลย
ค่ะ
เออเจอท่านผอตรวจงานอยู่พอดีเลยผมก็ยังงงเลยว่าเป็นยังไงเพราะว่าเราให้คนที่ป่วยเนี่ยอยู่ด้านนอก
ค่ะ
ที่มันมีอากาศถ่ายเท
ไม่ให้ใช่ค่ะให้อากาศโล่ง
ใช่ไหม แล้วเราเมื่อกี้เราก็เดินทักทายเขาสบายเฮฮาเลยนะ
ๆค่ะ
ก็คือมันก็เหมือนคนเป็นหวัดอะแต่เราก็ไม่ได้เข้าใกล้เขานะแต่ก็ให้กำลังใจเขาว่าเออไม่เป็นไรมีเด็กเล็กๆที่ตรวจบวกด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมว่าโรคก็ไม่ได้น่ากลัวผมว่าอย่างนี้คือถ้าเป็นถ้าเราตรวจบวกต้องต้องป้องกันเลยอะต้องแยกตัวเองถูกไหมคือไม่ใช่
ต้องแยกตัวเอง
ไม่ใช่พอเราบวกปุ๊บเราไม่สนใจว่าเราไม่ป่วย ต้องอย่าลืมว่าเราเป็นตัวแพร่ให้คนอื่นได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะผมว่าอันนี้สำคัญต้องระวังตัวเองเหมือนกันนะครับ ดีครับคนอื่นมีอะไรไหมครับมีอะไรฝากไหมโรงพยาบาลเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวขาดเหลืออะไรบอกเดี๋ยวจะพาไปดูตึกที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ค่ะ
เออก็ผมว่าโรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลแกนหลักของฝั่งตะวันออกนะที่ช่วยโรงพยาบาลลาดกระบังโรงพยาบาลแถวหนองจอกอะไรด้วยนะครับก็น่าจะเป็นตัวหลักที่ช่วยเราก็ต้องขอบคุณพี่ๆพยาบาลพี่ๆคุณหมอทุกท่านนะ ที่ทำงานหนักเนี่ยวันอาทิตย์ก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะ หรือว่าทำจนชินแล้วเนี่ย
ชินแล้ว
คือถ้ากลับไปบ้านลูกสงสัยอะมาทำไมแม่ ใช่ไหมมากลับมาทำไม
คนที่บ้านเขาก็บอกว่าให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล
อ้าวเหรอแล้วมีห้องนอนมีอะไรอยู่ใช่ไหมเอออ๋อไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
เหรอ
ที่จริงเรายังมีพื้นที่ที่จะขยายสำหรับรับคนไข้ได้อีกเยอะนะคะแต่ว่าเรายังมีปัญหาเรื่องของการอัตราการขยายอัตรากำลังนะคะ
โอเคครับ
นะคะ
ดีนะก็คือมาวันเนี้ยเพราะเราก็เป็นห่วงไงเราอยากจะรู้จากคนที่ทำงานจริงเลย
ค่ะ
ว่าสถานการณ์เป็นไงแบบไม่ต้องไปฟังรายงานผ่านคนนู้นคนนี้ฟังแล้วเวียนหัว ก็มาฟังในหน้างานเลยว่าเฮ้ยมันเอาขาดเหลืออะไรไหมกำขวัญกำลังใจดีไหม แต่ดูขวัญกำลังใจก็ดีนะก็ยัง ยังดีก็ยังเป็นแบบฟังพอเราเห็นแล้วเราก็สบายใจขึ้นนะแต่ว่าทางกทมใหญ่ก็พร้อมจะสนับสนุนทุกอย่างนะฮะว่าพวกเราคือด่านหน้าที่ต้องรบกับโควิดนะมันก็ยังไม่จบแต่ว่าผมว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะคือเศรษฐกิจอะไรมันก็ไม่ไหวละมันก็อาจจะอดตายแทนได้ แต่ว่าถ้าเกิดป้องกันตัวมันโชคดีอย่างคือมันไม่ได้รุนแรงมาก แล้วมันก็พอติดมันจะมีภูมิไหมถ้าติดแล้ว
มีภูมิค่ะ
มีภูมิใช่ไหมก็อาจจะมีภูมิขึ้นมาบ้างนะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูโรงพยาบาลหน่อยดีไหมฮะ
ดีค่ะ
เพราะว่า ประชาชนอาจจะไม่เคยมาดูภาษีของเขาที่ทำงานแต่ต้องบอกเลยว่าภาษีที่โรงพยาบาลนี้คุ้มค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลหลักแล้วก็ทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่าวันหยุดอะไรก็มาทำงานกันนะครับอันนี้จะสร้างที่จอดรถนะเพราะว่าประชาชนมาไม่มีที่จอดรถนะครับ นะ
ที่จอดรถไม่พอค่ะ
จอดรถไม่พอนะ
ฉันจอดได้ห้าร้อยคันค่ะ
เออเมื่อกี้เข้ามาก็แน่นเอ๊ะแต่ก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าก็คนแน่นจริงนะก๋วยเตี๋ยวปากซอยอ่ะ
มาวันธรรมดาถ้าท่านมาวันธรรมดาท่านจะต้องวนประมาณสิบรอบ
ไม่มีที่ จริงเหรอ
ไม่มีที่จอด มีที่จอดค่ะวันธรรมดาเต็มหมดค่ะ
เออ อ่าเดี๋ยวขอถ่ายกับพวกพวกเรานะเดินไปด้วยกันนะ
ค่ะ
โอ้น่ารักทุกคนเลยครับวันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะเพราะมาไม่คิดว่าจะเจอใครกลับอยู่กันครบถ้วนเลย ท่านรองผอท่านหัวหน้าท่านผอก็เพิ่งกลับไปนะครับเสียดายไม่ได้เจอท่านนะคุณหมอแต่ไม่เป็นไรก็
อาจารย์อมรท่านพอดีท่าน
มีประชุม
เป็นงานอยู่และมีประชุมตอนบ่ายค่ะท่านประชุมกับสำนักอนามัยด้วยค่ะ
ใช่ใช่ นะ ก็ไม่มีวันหยุดนะครับเจ้าหน้าที่กทมในส่วนที่สำคัญสำคัญนะวันหยุดก็ไม่ได้หยุดหรอกเพราะว่าต้องมาดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะท่านโรงพยาบาลยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ใช่โรงพยาบาลมาได้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ก็ผมว่าทุกคนพร้อมฮะที่จะให้บริการประชาชนนะ เราก็เป็นฝ่ายคนดูอยู่หมื่นห้าพันคนนะ ทักทายหน่อยครับพวกเราทุกคนก็ให้กำลังใจพวกเรานะทุกคน
บอกบอกอย่าอย่าเครียดมากค่ะมาโรงพยาบาลใจเย็นๆนะคะมีผู้มารับบริการเยอะค่ะ
อ่า ใช่ก็น่ารักครับลงมาก็เมื่อกี้ก็คุยกันเฮฮาดีแต่บางทีอาจจะต้องรอนิดนึงเนาะเพราะว่ามันต้องมี
ค่ะ
ค่ะ
กระบวนการ
ค่ะ
ก็ใจเย็นมามาอยู่ถึงมือหมอแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็แยกพื้นที่ดี
คือ ให้ท่านนั่งคอยเป็น one stop อะค่ะท่านอาจจะคิดว่านั่งคอยนานแต่ว่า
ครับ
ลำดับการตั้งแต่การตรวจของแพทย์ตั้งแต่การจัดยาการออกใบรับรองแพทย์อันนี้เจ้าหน้าที่รันให้ทั้งหมดค่ะท่าน
ครับ
ค่ะผู้ป่วยมาถึงเนี่ยซักประวัติเสร็จก็นั่งคอยเลยค่ะ
โอเค ได้ครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ต้องมาฟังพวกผู้เชี่ยวชาญแหละเพราะเราก็รู้จำกัดถ้าเรื่องวิศวะผมสู้ไม่ถอยแต่เป็นเรื่องหมอที่ถอยต้องให้คนคนรู้พูด แล้วก็วันนี้มันมีงานคือพวกงานคนงานในสวนน่ะงานหนังกลางแปลงเราก็ยังตัดต่อเพราะถือว่าอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
แต่ว่าก็ขอให้ใส่หน้ากากกันนะครับใส่หน้ากากล้างมือฉีดแอลกอฮอล์กันอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค
ค่ะ เราเราไม่ผ่านคนไข้ดีกว่าไหมคะ
ไม่ผ่านเดินข้างล่างแล้วกันนะ
ดีกว่า
มา สวัสดีครับ
ส่งคนไข้
อ่านพรัตน์มาส่งใครเนี่ยเออ นพรัตน์อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่รามอินทราครับอาจารย์
อ๋อของกทมของกรมการแพทย์
ลงมาแพร่ครับอาจารย์
อ้าวทำไมไม่เอาไว้เองมาส่งให้ผมทำไมเนี่ย
นี่ตามสิ่งครับอาจารย์ส่ง
รังสิตอ๋อสบายดีนะคนไข้เยอะไหม
สวัสดีครับอาจารย์
คนไข้เยอะ
หัวใจแข็งแรงสู้ๆอาจารย์
คนไข้เยอะไหมช่วงนี้
เยอะครับอาจารย์โควิดก็เยอะครับอาจารย์
โอเคแต่ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวครับสู้อาจารย์
แต่ส่วนใหญ่อาการไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักครับอาจารย์
โอเคไม่เหมือนคราวที่แล้ว
ครับคราวที่แล้วหนักมาก
ใครแล้วโหด ใครแล้วโหดกว่า
ครับผมอาจารย์
อ้าว นี่พี่น้องประชาชนก็เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีนะ
ครับอาจารย์
ส่งเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
โอเคครับโอ้โหนี่ปิดทึบเลยนะอ่ะ
ขึ้นเลยก็ได้ไปนี่ก็ได้ค่ะไม่มีคนแล้วค่ะ
ไม่มีคนแล้วนะ อ๋อเคลียร์หมดแล้ว
แจกยาแล้วค่ะ
จะทำมาถ่ายรูปเหรอเอามา มาเลยมาเลย
เอามาค่ะถ่ายให้ค่ะ
มา
เอาโทรศัพท์เข้ามาด้วย
มาเลย วันนี้ถ่ายกับที่โรงพยาบาลนพรัตน์ ขอบคุณนะครับ
เจอกัน
โอเค
มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยง
อันนี้คุณหมออะไรเนี่ยหรือไง
พยาบาล
พยาบาลน่ารักจังเลยครับแต่ละคน ไม่มีวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ ก็ไม่ได้อยู่ครอบครัวก็มาอยู่กับพวกพี่น้องประชาชนนะ อาถ่ายด้วยกันไหมจ๊ะน้องศิรินาถมา
ถ่ายรูปเลยค่ะ
เหนื่อยไหมจ๊ะเนี่ยฮะ สู้ๆใช่ไหม อ่าเดี๋ยวให้ ขอบคุณนะครับมา
ชนมือค่ะชนมือ
อ่าชนมือกันมา
ชนมือชนมือชนมือ
อ่าโอเค ขอบคุณนะครับเป็นตัวแทนน้องๆพยาบาลมา ได้ครับมาเลยจานีมาทำอะไรจ๊ะเนี่ยเหรอ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้านอ่าดูรูปเลยเนี่ยนู่นดูกัน
ไปไหมไปไหมอ่ะถ่ายให้มา
แม่บ้านก็สำคัญนะเนี่ยฮะเหนื่อยไหมจ๊ะ
ถ่ายให้ค่ะ
คนไข้เยอะแล้วเหนื่อยไหม
ทุกจุดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะจ๊ะ สู้ๆนะทุกคน ขอบคุณนะจ๊ะนี่ขอบคุณนะครับ อ้าวนี่ใครคนนี้เนี่ยฮะ พยาบาลเหรอจ๊ะ
ครับ
เหนื่อยไหมพยาบาล
ครับอาจารย์
วันนี้ไม่ทำวันนี้ไม่วันหยุดไหมเนี่ยเหรอ
ไม่ครับ
ไม่หยุดนะบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่นครศรีธรรมราชครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
โอเคช่วยช่วยกันดูแลประชาชนนะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้เที่ยวที่แล้วใส่ พี เอ พี อาร์ แล้วเป็นลมค่ะ
เอ้าเป็นลมเหรอทำไมอ่ะร้อน
มันร้อนครับ
หายใจไม่ออก
ใช่ครับ
แล้วหนักไหม
ก็ก็หนักอยู่ครับ
ต้องผายปอดไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อเป็นลมเพราะร้อนนะดิ
ครับ
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายทางขวานะไม่ให้เจอคนไข้นะไม่เป็นไรหรือไงไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้า อี อาร์ ด้านนี้ค่ะ
โอเค เราต้องไม่เห็นนะแต่ว่าก็นั่งกันเต็มเลยฮะก็ถือว่ามันไม่ได้นะเรื่องธรรมดาเนาะ
ค่ะทางข้างในก็ได้ค่ะ อี อาร์ อยู่ด้านนี้ค่ะ
อ่า โอเคสวัสดีจ้า อยู่ไหนจ้ะเนี่ย
เอฟ ซี มาค่ะ
ได้จ้า นี่อยู่กระทรวงอะนะอยู่ที่ไหนนี่ห้องแลบเหรอเหนื่อยไหมเนี่ย สวัสดีจ้า
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
นี่ถ่ายไลฟ์อยู่นะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาถ่ายเลยจ้า
ไปยืนค่ะพี่ถ่ายให้มา
ชนมือด้วยชนมือด้วย
ตอนหนูติดต้นมากเลย
อ่ามา
หนึ่งสองสาม
โอเค โอเค นี่เราก็มาที่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนะ อี อาร์ นะแล้วทำอะไรอยู่เนี่ยเหรอ
ค่ะอยู่ห้องแลบค่ะอาจารย์
โอเคเฮ้ยผมว่าเราจะหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะเดี๋ยวเราจะเจอคนไข้เยอะก็ต้องฝากว่าพวกเราช่วยกันดูแลดีไหมครับดูแลตัวเองนะโรงพยาบาลพร้อม แต่ว่าให้พวกเราช่วยกันดูแลด้วยใส่หน้ากากล้างมือนะครับไปดูคอนเสิร์ตก็ใส่หน้ากากไปดูหนังก็ใส่หน้ากากนะสวัสดีจ้าอันนี้มีแต่พวกเราจะไม่มีคนไข้นะโอเค ดีนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณพี่พยาบาลทุกคนนะ ดีครับโรงพยาบาลสิรินธรพร้อมนะ ขอบคุณนะครับพี่รปภดูแลคนไข้ดีไหม เยอะไหม วันนี้ก็เริ่มน้อยลงนะอ่า ครับ โอเคแล้วดูเห็นไกลๆแต่คนไข้ก็อยู่ไกลๆทางขวานะทางซ้ายนะไม่ได้เยอะมากดีขึ้นแล้วน้อยลง โอเคเดินเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ยได้ไหมไม่มีอะไรนะขอบคุณนะครับ ได้นะจ๊ะเรียบร้อยดีนะ อันนี้เป็นฝ่ายฉุกเฉิน อันนี้ต้องคัดกรองไหมเนี่ย ต้องคัดกรองโควิดไหม อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวถ่าย ป้ายถ่ายอะไรไปสวัสดีจ้าเป็นไรลูกเป็นไรเนี่ย
ข้างในตกจากรถสิบล้อ
เฮ้ยไม่เป็นไรเปล่า
ไม่รู้ยังไม่ได้ตรวจเลย
สลบเหรอ รู้สึกตัวไหม
ลืมตาไม่ได้
โอเคเอาดูหน่อยนะคนนี้ โอ้ อันนี้ห้องยานะโอเคเราไม่เข้าแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวจะมีผู้ป่วยอ่าเดินข้างๆไปแล้วกัน ไปสวัสดีจ้าทุกคน โอ้นี่ขนาดวันอาทิตย์ก็แน่นนะครับพวกเราสวัสดีทุกคนนะครับ เรียบร้อยดีนะจ๊ะทุกคน โอเค โอ้ทุกคนก็ทำงานกันเต็มที่นะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ขอถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูปกับภาพหน่อยครับ
อ่าได้ได้เอาถ่ายเลยมาเฮ้ยกลับหน้าก่อนดิ กลับกล้องก่อน โอเค
ครับผม
โอเคไป
ขอบคุณครับ
ไปดูตึกที่ไม่ได้ใช้งานใช่ไหม อันนี้เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็แล้วก็เรียกคนไข้มาเมื่อกี้ใครเรียกผมนะ เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า นี่อยู่กรุงไทยอยู่เนี่ย
ค่ะหนูมากรุงไทยมาหาหมอค่ะ
เรียบร้อยดีไหมบริการที่นี่โอเคนะ
ค่ะ
อ่ะพี่พยาบาลมาเลย
อาจารย์คะอาจารย์คะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ได้ครับ โอเคสวยแล้วได้แล้ว โอเค อ่ะเชิญเลยจ้าพี่พยาบาลเอาไหม เอามา ซื้อซาลาเปามาฝากนะได้กินยัง อ้าวอยู่ไหนอย่าลืมไป เอาไปแจกไปดิเดี๋ยวเย็นหมด ขอบคุณนะจ๊ะ ไปไปแล้วนะโอเคสวัสดีจ้ะเป็นไรวันนี้เป็นไรกัน
มาพาแม่มาหาหมอ
สบายดีนะ บ้านอยู่แถวไหนจ๊ะอ้าวให้ถ่าย ให้เธอ โอ้มาไกลเนี่ยลาดพร้าว โอเค ไป
ขอผู้ว่าหน่อย
ครับผม ไม่เอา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 ห้ามพูดห้ามพูดเรื่องนี้ไปละ <laughs> ไม่เอาครับไม่เอาครับไปละอยู่ผู้ว่าเนี่ยสบายดี ขอบคุณนะครับ ได้จ้าได้จ้าได้จ้า
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอเคจ้า โอเค
ถ่ายด้วยถ่ายทีเดียวเลยรบกวน
โอเคโอเค ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วเออผมลืมไปเลยเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราควรจะอยู่แค่นี้ก่อนนะไลฟ์เดี๋ยวผมจะได้เดิน งั้นเดี๋ยวขอลาผู้ชม ก่อนนะ
ขอหน่อยนะคะหัวหน้า
เอาพวกเราลาผู้ชมก่อน บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเดินดูแลนะครับก็ใส่หน้ากากดูแลตัวเองด้วยนะพยาบาลจะได้ไม่เหนื่อยมากจ๋า
ฝากบอกป๊าป๊าหน่อยฝากบอกป๊าป๊า
สวัสดีป้าป้าดูแลตัวเองด้วยนะแข็งแรงนะสวัสดีครับโอเค ให้ทำอะไรก็ทำทั้งหมดครับไม่มีปัญหาครับสบาย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลาก่อนแล้วเดี๋ยวเออ